ใจ้กะ แม่นกะ โฮมน้องสองอยู่นี่นะ กลับแล้วครับ พระเจ้าอันสาบให้สาบห้องก็มาฮับกันไว้หมดอ่ะ <laughs> ก็ได้กลับผม ไหนลูกกีตาร์ไหนลูกกีตาร์ลูกกีตาร์เหรอ กีตาร์ไหนก็นี่กีตาร์นี่ กีตาร์ ไหนน้องสอง โอ้เพื่อนน้องสองเต็มเลย สองบี กีตาร์แล้วมิวสิกก็มิวสิกก็ มิวสิกอยู่ไหน นี่เจ๊กนี่เจ๊ก เจ๊มิวสิกก็ แล้วต้นกล้าเหรอต้นกล้าเหรอ นี่นะนี่นี่นี่ต้นกล้านี่ ไป รูปใครรูปใครน้องอะไร น้องอะไร ไป